สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับ มื้อนี้ก็ออกมาหาตกปลาครับผม หมายมื้อนี้ก็ อยู่คลองพระอุดมครับผม หมายนี้ก็บ่ได้มาถือว่านานแล้วครับผม มาครั้งแรกครับกับคลองนี้ครับผมมาทดสอบเบิ่งเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ก็ไปตกปลาไม้ใดก็บ่ค่อยได้ปลาปานใดครับพี่น้อง สาเหตุเกิดจากน้ำใหม่ครับผมแล้วก็ปลาวางไข่นำแน่ครับผม มันก็มีหลายสาเหตุอยู่ครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วก็ไปตกก็บ่ค่อยได้คือกันครับพี่น้อง ตกปลาก็บ่ค่อยได้ครับผมก็เลยไปหว่านแหแทนครับผม หว่านแหก็ถือว่าผ่านอยู่ครับผม แต่มันก็บ่ม่วนคือตกปลาครับมันบ่ได้ลุ้นนะครับพี่น้อง <laughs> ก็สนุกไปอีกแบบครับผม ก็มาลุ้นกันครับ ว่ามื้อนี้สิมีปลา ไปฝากบ่ครับ ถ้าลุ้นกันครับผม
Find the real, find the real me. So let's go. This is a feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it.
ตัวใหญ่แท้เนาะ ครับพี่น้อง <laughs> ตะเพียนครับใส่หน่อยครับผม ว้ายก็ดึงแห้งเลย เฮ้ยตัวใหญ่แต่ หน่อยหลายก็ปล่อยครับ
Find the real me. So let's go. This is a feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it.
ดึงบักแห้งหลุดซ้ำ
Find the real me. So let's go. This is a feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it.
ปลาเข็งครับพี่น้องปลาหมอครับโอ้ย โอ้ยว่าจะปลายังมาถือเบ็ด ปล่อยครับผม นึกว่าจะตะเพียนตัวงามไปดึงแห้งๆ โอ้ย
Find the real, find the real me.
หยังหลุดดีแท้
So let's go.
สายปลาหน่อยครับมาเล่นเหยื่อ
Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.
เงียบครับพี่น้องเอ้ย
It's me, it's me, it's real me.
ได้ 2-3แต้มครับผมมีแต่ตัวน้อยๆครับ
It's me, it's real
ตกได้ก็ปล่อยหมดแล้วครับผม บ่ค่อยผ่านปานใดครับเบิ่งลักษณะแล้วครับมื้อนี้ แต่ก็ถ้าลุ้นต่อไปครับผม ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับผมคันบ่มีปลากินผมก็สิเก็บเบ็ดแล้วครับ
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.
ครับพี่น้อง นี่ก็ว่าสิเก็บเบ็ดแล้วครับผม สรุปยอดมื้อนี้ก็มีแต่ตัวน้อยๆครับผมผมก็ปล่อยเอาหมดแล้วครับผม ก็ได้ประมาณ5-6ตัวนี่แหละครับผมพี่น้อง ก็บ่ค่อยผ่านปานใดครับ หมายนี้ครับผม แต่ก่อนมาตกนะครับผมหมายนี้ครับผม ก็ถือว่ากินดีอยู่ครับผมปลาตะเพียน ปลากระมังครับผม มางวดนี้ปลาบ่ค่อยกินปานใดครับผม ปลามีตัวน้อยๆครับมาเล่นเหยื่อครับผม โอเคครับพี่น้องขอจบคลิปส่ำนี้ละเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสายลมบ้านทุ่ง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องคลิปต่อไปก็จะออกไปหาปักเบ็ดปลากดครับผมตกปลากดครับพี่น้อง ไปมัก หาล่าปลากดก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมเด้อครับผม คลิปต่อไปครับผม